Я отдам тебя мечтой.
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ กะ 14 ค่ำพอดีนะครับ มื้อนี้กะคิดว่าสิมาเอาเลขบึ้งนะครับ เลขพญาบึ้งคือเก่า ซึ่งงวดที่แล้วนี่นะครับ ออก 97 ตรงๆ นะครับ 97 นะครับ ให้ตรงมากเลย แต่ว่าผมบ่ถืกครับ ผมไปซื้อ 98 เนาะ มันก็เลยบ่ถืก เพราะว่าตามสถิติที่ผมเคยว่า บึ้งตัวนี้ที่มันเคยให้ผมคือ มันต้องบวก 1 หรือลบ 1 นะครับ มันก็เลยเป็นหนัก 98 บ่ถืกซ้ำ <laughs> ครับ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ได้ไปบูชาไอ้ไข่มา แล้วก็ขอเลขไอ้ไข่นะครับ ถ้าผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ อยู่หม่องนี้ครับ YouTube ครับ ช่องครูอินดี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่กันแล้วกันครับ ครับ มื้อนี้บ่ให้เสียเวลานะครับ มาติดตามกันเลย ขอเลขพญาบึ้งงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับ ติดตามกันครับ นี่ก็เป็นเลขที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับ 10 ตัวคือเก่า ได้แล้วเฮากะสิใส่ลงไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเคครับ 10 ตัวครับ 10 หมายเลขครับ อ่ะ เอามันหมานเด้อ ครับ เอาเป็นว่ามื้ออื่นนะครับ มาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้เลขตัวใดนะครับ เสี่ยงเพื่อเป็นแนวทางครับ อย่าหมกมุ่นนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นทางเดียวที่มันสิร่ำสิรวยนะครับ เสี่ยงเล่นๆ นะครับ เป็นหัวๆ <laughs> ครับ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครูอินดี้ไว้แน่ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ